สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะชวนทุกคนมาเก็บผักสลัดนะคะ ผักสลัดที่เราปลูกไว้เนี่ยก็ได้เวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวนะคะ ไปกินไปรับประทานกันแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ผักสลัดของต่ายมีทั้งหมด6ล้อยางนะที่เคยถ่ายให้ดูนะ อันนี้คือ3ล้อยางที่ต่ายจะเก็บก่อนไปเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็อีก3ล้อยางที่เหลืออยู่ฝั่งโน้นเนี่ยต่ายจะรอให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่อีก3ล้อยางทางโน้นนะคะ รู้สึกว่าต้นเขายังไม่ใหญ่มากยังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็จะไม่ได้รอนานค่ะ เพราะว่าอายุเขาเนี่ยก็จะไล่เลี่ยกันมันถึงระยะเวลาที่ต้องเก็บไปแล้วนะคะ ทุกคนทางนี้จะอุดมสมบูรณ์กว่านะคะ งามกว่าเนาะแล้วก็วันนี้นะคะต่ายจะเก็บผักสลัดไปฝาก ญาตินะคะ ไปฝากญาตินะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเองเนี่ยแหละค่ะ พอต่ายถ่ายรูปส่งให้เขาดูนะคะ ก็โอเคนะคะ เขาก็อยากได้อยากทานเนาะเราก็เลยจะแบ่งปันนะคะ เตรียมถุงมาแล้วนะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ว่าเก็บเกี่ยวผลสลัดเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ ผักสลัดแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ล้างนะ ก็คือจะดึงมาทางรากแล้วก็ จะเคาะเคาะเคาะดินออกนะคะ ให้ คนกินเขาล้างเองเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะใส่ป้าย มันก็จะมีแบบทั้งแบบ red coral นะคะ green coral นะคะ จะเอาคอสไปสัก2ต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเอา green coral แล้วก็ red coral ด้วยค่ะ นี่ทางนี้นะคะ ทางนี้จะแบบเป็นพุ่มมากกว่านะคะ ชึบ อันนี้คือแต่เก็บไปกินแล้วนะที่เห็นว่างๆแหว่งๆนะคะ ก็คือมีการเก็บไปกินบ้างแล้วนะคะ ผักสลัดมีประโยชน์มากนะทุกคน หาปลูกไว้ทานกันได้เลยนะคะ นี่ เก็บไป4ต้นก็ เต็มถุงเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็จะเอาไปฝากญาตินั่นเองค่ะ วันนี้ก็ พาทุกคนนะคะ มาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ที่เราปลูกเองในสวนนะคะ กินเองคนเดียวไม่ทันหรอกค่ะ เราก็แบ่งปันคนอื่นไปด้วยเนาะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ